แอฟทักษอรตอบแล้วถูกแซวใส่เสื้อคู่ นนกุล ออกสื่อบังเอิญหรือตั้งใจ แอฟทักษอรตอบแล้วที่มาเสื้อคู่ นนกุลชานนท์เป็นความบังเอิญหรือตั้งใจแฟนๆลุ้นคำตอบตัวโกง หลังจากนักแสดงหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุลได้ออกมาประกาศแบบแมนแมน ว่ากำลังเดินหน้าขายขนมจีบนางเอกรุ่นพี่แอฟทักษอรภักสุขเจริญ ก็ดูเหมือนชาวเน็ตสายฟินทั้งหลายจะยิ่งจับตามองโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่เป็นพิเศษ โดยเฉพาะล่าสุดที่ทำเอาแม่แอฟถึงกับเขินยกใหญ่ หลังถูกจับสังเกตว่าเจ้าตัวนั้นใส่เสื้อยีนคู่ออกสื่อกับฝ่ายชาย โดยแอฟทักษอรก็ได้ออกมาตอบคำถามดังกล่าวกับทางโพลีพลัส หลังถูกแซวประเด็นเสื้อคู่ระบุว่า เรื่องนี้ไม่ได้ตั้งใจเลยไม่ได้นัดกัน มันเป็นความบังเอิญล้วนๆ แม้จะตอบแบบนั้นแต่ก็ทำเอาคนที่ได้ฟังถึงเก็บอาการฟินไว้ไม่ไหว นอกจากนี้สาวแอฟยังถูกทีมงานรายการสามแซ่บ เอ่ยแซวถึงสถานะความสัมพันธ์กับหนุ่มนนกุลแบบไม่หยุดไม่หย่อน ไม่ว่าจะเป็นแต่งแน่ค่ะ แม่คิดว่าอะไรเร็วกว่าจรวดคะเป็นต้นด้านแฟนๆหลังจากได้เห็นคลิปวิดีโอดังกล่าว ต่างก็พากันเข้ามาชื่นชมการทำงานของทีมงานรายการที่ช่วยชงโมเมนต์หวานๆให้ได้ชมกันผ่าน ไอ จี พร้อมประกาศตบรางวัลให้แบบสับๆ